สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงฝนจะลดลงแต่ก็มีเรดาร์ออกมาเฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่จ้าสำหรับภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ออกมาแล้วเนาะจ๊ะ เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแห้งลดลง กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปกคลุมพื้นที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย อีกหนึ่งเรดาร์แอดมินเช็คให้ว่ามีฝนอ่อนฝนปานกลางและฝนหนักอยู่ไสจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ อำเภอศรีสงคราม ป่าปาก วังยาง นาแก่เมืองจังหวัดนครพนม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร และกะสปป.ลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และกะสปป.ลาวก็ระมัดระวังกันในส่วนของฝนตกหนักสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ